สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กลางสัปดาห์แบบนี้กับช่องนิยายรัก ช่องนิยายที่จะพาคุณไปเพลิดเพลินกับนิยายในรูปแบบของนิยายเสียง เมื่อวานมีใครทันได้ฟังคลิปที่ตุ๊กตาลงผิดกันบ้างคะ พอดีเกิดอาการโกงๆนิดหน่อยค่ะ ต้นม้วนเป็นตอนที่ 15-16 แต่นิยายดันเป็นตอนที่ 13 กับ 14 ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทักท้วงกันเข้ามา เพราะตุ๊กตาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองลงคลิปผิดไป พอรู้ตัวก็แก้ไขให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งที่บอกกล่าวกันค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีน เชื่อแน่เลยว่าหลายๆท่านคงจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงของประทัดแน่ๆ บางบ้านบอกต้องรีบไปทำงาน จุดกันตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นก็มี บางบ้านก็บอกแหมประทัดตับเดียวมันน้อยไป ขอสัก 2-3 ตับมันดังดี ชื่อเสียงจะได้โด่งดังนานๆ อย่าเพิ่งหัวเราะกันนะคะ ตุ๊กตาไม่ได้พูดเล่นนะคะ มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ตุ๊กตาเจอมากับตัวเองเลย เมื่อสักประมาณ 2-3 ปีที่แล้วค่ะ สมัยก่อนที่ตุ๊กตายังอยู่บ้านในเมืองอยู่ ข้างบ้านตุ๊กตานี่แหละค่ะ บ้านติดกันเลย เขาบอกเขาต้องรีบไปเข้างาน เลยต้องรีบไหว้ก่อน รอไม่ได้ เดี๋ยวไปทำงานไม่ทัน ผลปรากฏว่าถ้าตุ๊กตาจำไม่ผิดนะคะ น่าจะประมาณ 5:30 ได้ค่ะ จุดประทัดกันโป้งป้าง เรียกว่าปลุกทุกคนในซอยกันเลยทีเดียวค่ะ ก็นอกจากจะได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันไปแล้ว ก็ยังได้พรจากเพื่อนบ้านกันเป็นของแถมด้วยนะคะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องจุดประทัดแล้ว ทราบกันบ้างหรือเปล่าคะ ว่าเราจุดประทัดกันเพื่ออะไร หลายๆท่านก็เข้าใจว่า จุดเพื่อให้ชื่อเสียงเนี่ยจะได้โด่งดังระบือไกล บางก็ว่าเทพเจ้าบนสวรรค์จะได้ยิน แต่จริงๆแล้วความเป็นมาของการจุดประทัดนั้น ก็เพื่อขับไล่ปีศาจและสิ่งชั่วร้ายค่ะ ตามตำนานเล่ากันว่าในสมัยก่อนประเทศจีน จะมีตัวประหลาดชื่อว่าซานเซียว มีลักษณะรูปร่างคล้ายๆกับคนแคระ แล้วก็วิ่งเร็วมากๆ เวลาปีใหม่เนี่ยชอบมาขโมยของกินในหมู่บ้าน แต่เจ้าซานเซียวที่ว่านี่นะคะ จะกลัวเสียงดัง ก็เลยเป็นที่มาของการจุดประทัดในวันตรุษจีนค่ะ เพื่อเป็นการขับไล่ไม่ให้ซานเซียวมาขโมยของนั่นเอง แต่ความหมายและจุดประสงค์ก็ค่อยๆเพี้ยนกันมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ แต่ไม่ว่าจะจุดกันด้วยวัตถุประสงค์อะไร ก็ขอให้ตั้งอยู่บนความเกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกันจะดีที่สุดนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆ อย่าเอาแต่ความสบายของตนเข้าว่าจะได้อิ่มบุญอิ่มใจอย่างแท้จริงค่ะ แล้วอีกอย่างที่ลืมไม่ได้ในช่วงเทศกาลแบบนี้ เวลาไปเที่ยวฉลองตามสถานที่ต่างๆ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือกันบ่อยๆด้วยนะคะ จะได้ห่างไกลจากโรคร้าย แต่ตอนนี้อนุญาตให้ใกล้ชิดด้วยการขยับเข้ามาฟังนิยายกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สินเจียยู่อี่ สินนี้หัวใช้ ขอให้สุขสมหวังร่ำรวยมั่งคั่งกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ รักแค่เอื้อมตอนที่ 17 เสียงกระดิ่งประตูร้านที่ดังขึ้นพร้อมๆกับการก้าวเข้ามาในร้านด้วยชุดแสกสายเดี่ยวรัดรูปที่ยาวกรอมเท้าแต่แหวกสูงขึ้นมาถึงต้นขาอย่างน่าหวาดเสียวพร้อมด้วยรองเท้าส้นเข็มที่สูงปรี๊ดแว่นตากันแดดอันโตที่บดบังใบหน้าอยู่ถูกถอดออกพร้อมๆกับอาการสยายผมที่ยาวถึงกลางหลังเรียกสายตาหลายคู่ในร้านให้หันมองมาดคุณหมอสาวในลุคที่สวยเฉี่ยวเปรี้ยวจี๊ดเดินตรงเข้าไปหาอมรินทร์โน้มตัวเท้าแขนลงบนเคาน์เตอร์โชว์ร่องอกสวยกับเนินเนื้อที่โผล่วับแวมอย่างน่าหวาดเสียวทำเอาอมรินทร์ที่ยืนอยู่ตรงข้ามพอดิบพอดีแอบกลืนน้ำลายเอือก สั่งกาแฟหน่อยค่ะ ครับ อมรินทร์รับคำปากคอสั่นในขณะที่เมริสายังคงจงใจอวดเนินอกสวยอยู่อย่างนั้น เอ วันนี้ที่รักของคุณเอไม่อยู่หรอคะ คุณหมอสาวชวนคุยด้วยน้ำเสียงที่ทอดหวานพร้อมกับจงใจโน้มตัวให้ต่ำลงไปอีก ใครเหรอครับที่รักไม่มีไม่มีผมโสดสนิทครับ อมรินทร์ละล่ำละลักตอบพลางสายตาก็แอบลอบชำเลืองมองไปยังสิ่งที่วับแวมล่อตาล่อใจอยู่ตรงหน้า อ้าวคุณเอกับคุณน้ำเชี่ยวนี่ไม่ได้แบบว่า เมริสาพูดพร้อมกับชูนิ้วก้อยขึ้นกระดิกให้ดูแทนคำว่าแฟนหนุ่มที่โดนก้อนเนื้อขาวอวบทำให้เสียสติรีบปฏิเสธทันควัน โอ้ยไม่มีทางหรอกครับผมกับเฮียน้ำเรารักกันเหมือนพี่น้องครับและที่สำคัญผมชอบมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงสวยๆมากกว่า หนุ่มขี้หลีที่ตอนนี้หลงกลก้าวลงสู่กับดักของคุณหมอสาวรีบวาดลวดลายความเจ้าชู้ของตัวเองทันทีโดยหลงลืมบทบาทที่ตนเคยได้ตกลงกับทาราไว้จนหมดสิ้นแหม เล่นเอาเมยเข้าใจผิดคุณเอรู้ไหมคะว่าเมยแอบใจแป้วไปแค่ไหนที่ได้ยินคุณเอพูดแบบนั้นถ้ารู้แบบนี้เมยคง เมริสาจงใจพูดเว้นช่วงแล้วค่อยๆเลื่อนปลายนิ้วของตัวเองไปแตะที่ปลายนิ้วของอีกฝ่ายสะกิดเบาๆพอให้อีกฝ่ายเสียวซ่านแล้วช้อนตาขึ้นมองอย่างมีความหมายก่อนจะพูดต่อประโยคแฝงในลึกของตัวเอง ตั้งนานแล้วล่ะค่ะ ท่าทางที่ยั่วยวนกับแววตาที่ส่อชัดว่ากำลังให้ท่าทำให้คนที่ขาก้าวลงหลุมไปแล้วข้างหนึ่งถึงกับกระโดดคว้าโอกาสหมับโอ้ยที่ผมพูดแบบนั้นเพราะเฮียขอร้องตั้งหากล่ะครับจริงๆแล้วผมเองโสดสนิทแล้วเรือของผมก็พร้อมจะเข้าจอดทุกท่าที่เปิดรับด้วยถ้าท่าเรือของคุณเมยยังว่างขอเรือลำน้อยๆของผมเข้าจอดได้ไหมล่ะครับ คุณหมอสาวยิ้มมุมปากอย่างสมใจกับข้อมูลที่ตนยอมลงทุนลงแรงเปิดเนื้อหนังอ่อยเหยื่อล่อตะเข้เพื่อให้ได้มาเธอคาดการไว้ไม่มีผิดว่าคนขี้หลีอย่างอมรินทร์หากใช้ไม้นี้ต้องได้ผลหญิงสาวค่อยๆดึงตัวเองขึ้นจากเคาน์เตอร์แล้วส่งยิ้มเย็นชาให้กับคนตรงหน้าที่ขอสานสัมพันธ์กับตนอย่างโจงครึ่ม ขอโทษด้วยนะคะพอดีท่าเรือของเมยไม่ว่างเสียแล้วแล้วก็นึกขึ้นได้พอดีเลยด้วยว่ามีธุระอ๋อขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลพูดจบคุณหมอสาวก็หันหลังเดินจากไปโดยไม่หลงเหลือเยื่อใยให้กับชายหนุ่มที่เมื่อครู่ตนทอดสะพานให้เลยสักนิดเล่นเอาอมรินทร์อ้าปากค้างกับพริบตาปริบยืนมึนงงไปหลายวินาทีก่อนสติจะกลับมาอยู่กับตัว ชิปแล้วไอเอเห็นนมเป็นไม่ได้ทำอะไรลงไปวะเนี่ย อมรินทร์ถลาตัววิ่งตามคุณหมอสาวไปทันทีมือหนาคว้าต้นแขนไว้ได้ทันก่อนที่อีกฝ่ายจะก้าวขึ้นรถปล่อยนะ เมริสาสะบัดบอกเสียงเขียวแต่อมรินทร์ยังคงยึดต้นแขนเอาไว้แน่นถ้าผมปล่อยแล้วคุณจะยอมคุยกับผมไหมล่ะ คำถามของชายหนุ่มทำให้เมริสาแอบดูแคลนโถไอ้หื่น นี่คุณฉันจะบอกอะไรให้นะเผื่อคุณจะยังไม่รู้ว่าไอ้ที่ฉันทำเป็นอ่อยคุณเมื่อกี้เป็นเพราะฉันต้องการอยากรู้เรื่องของคุณกับพี่น้ำเชี่ยวไม่ได้มีอะไรในกอไผ่มากไปกว่านั้นแล้วถ้าเสน่ห์ของฉันมันทำให้คุณตกหลุมรักจนถึงขั้นต้องตามมายื้อยุดเพื่อที่จะให้ฉันสานสัมพันธ์กับคุณต่อแล้วก็ฉันต้องขอโทษด้วยและขอบอกเลยว่าคุณเสียเวลาเปล่าที่สำคัญถ้าคุณยังไม่เลิกตามตื้อฉันแล้วก็ฉันจะแจ้งตำรวจให้มาจับคุณข้อหาลวนลามและละเมิดสิทธิส่วนบุคคลรู้อย่างนี้แล้วก็รีบปล่อยแขนฉันซะตอนที่ฉันยังใจดีอยู่ เมริสาร่ายยาวพร้อมทั้งยกเอากฎหมายขึ้นมาขู่หวังให้อีกฝ่ายเกิดความกลัวเกรงแต่กลับกันอมรินทร์พอได้ฟังแล้วแทบอยากจะพ่นไฟใส่คนตรงหน้านักพร้อมๆกับปากที่สุนัขเรียกพี่เริ่มทำงานอย่างลืมตัว นี่แม่คุณแม่เจ้าประคุณรุนช่องเสน่ห์ของคุณมันไม่ได้มีล้นเหลือถึงขนาดผมต้องตามมาตื้อหรอกนะอ่ะผมยอมรับก็ได้ว่าเมื่อกี้ผมอาจจะหลงนมจนลืมตัวแต่ตอนนี้สติมาเต็มและสาบานได้ว่าไม่ได้มาตามตื้อเพราะอยากจะตึ๊ดตึ๊ดกับคุณสักนิดแค่อยากจะมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปกันใหญ่ก็แค่นั้น พอโดนวาทะคารมของอีกฝ่ายจิกกัดเมริสาก็ถึงกับตาโตหยุดเลยยังไม่ต้องพูดอะไรฟังผมถ้าอยากรู้เรื่องของเฮียน้ำก็ตามผมมาคุยกันดีๆและไม่ต้องเอาตำรวจมาขู่ด้วยเพราะรับประกันได้เลยว่าก่อนที่ผมจะโดนจับคุณได้ร้องโอดโอยอยู่กับอกผมก่อนแน่ๆแล้วหลังจากนั้นผมจะทำตัวเป็นไอ้โรคจิตตามไปป่วนคุณทุกวันวันละ3เวลาแน่นอน ไอ้ อ่ะอย่าหลุดคำด่าออกมาเชียวนะไม่งั้นโดนผมจูบมัดจำก่อนไม่รู้ด้วย อมรินทร์ขู่กลับพร้อมกับกระตุกต้นแขนของอีกฝ่ายดึงให้เข้ามาใกล้ตัวเมริสาเม้มปากแน่นดวงตาประเมินคู่ต่อสู้ตรงหน้ารู้แน่ว่าใช้ไม้แข็งคงไม่ได้ผลว่าไงเริ่มอยากคุยขึ้นมาบ้างหรือยัง อมรินทร์ถามเชิดหน้าเย้ยอย่างท้าทาย เล่นกับใครไม่เล่นกล้ามาแย่จระเข้อย่างนายเอไม่เคี้ยวจนเหลือแต่กระดูกก็บุญเท่าไหร่แล้ว อมรินทร์เลือกพาเมริสามาที่สวนสาธารณะฝั่งตรงข้ามห่างออกมาจากร้านของทาราโดยไม่อยากให้รามิตาที่ถูกทาราบังคับให้ไปช่วยงานในครัวเกิดออกมาเห็นคุณหมอสาวแล้วเข้ามาขัดจังหวะเสียก่อนก่อนที่จะลากพาคุณหมอสาวไปก็ไม่ลืมที่จะถือวิสาสะชะโงกเข้าไปในรถของคุณหมอสาวและคว้าเอาเสื้อคลุมที่แขวนอยู่ติดมือมาด้วยไม่สนว่าอีกฝ่ายจะกรนด่าว่าไม่มีมารยาทให้ได้ยินพอถึงมานั่งตัวยาวที่หมายตามือหนาก็ปล่อยท่อนแขนนุ่มนิ่มที่ยังยึดเอาไว้ใกล้ตัวให้เป็นอิสระพร้อมๆกับยื่นสิ่งที่ถือติดมือมาส่งให้ ใส่ซะถ้าไม่อยากให้ผมโฟกัสที่นมมากกว่าหน้า เมริสาส่งค้อนตาเขียวปัดกระชากเสื้อในมือของอีกฝ่ายมาสวมทับชุดที่ล่อแหลมของตนไว้ด้วยความไม่พอใจแต่ปากก็ยังเงียบกริบไม่คิดจะปะทะคารมด้วยรู้ชัดแล้วว่าฝีปากตนยังห่างชั้นกับชายหนุ่มอยู่อีกมากทูสีไปก็มีแต่จะเจ็บตัวเสียเปล่าๆจึงทำเพียงแต่ด่าทอไปทางสายตาแต่อีกฝ่ายจะสะทกสะท้านก็หาไม่อมรินทร์ยังคงยียวนนั่งสิครับเก้าอี้ก็มียืนนานๆเดี๋ยวก็เป็นเส้นเลือดขอดหรอกเป็นห่วงนะเนี่ย คนปากจัดพูดพร้อมกับปลายตามองไปที่รองเท้าที่ทั้งสูงทั้งแหลมของเมริสาถึงแม้ถ้อยคำจะฟังไม่รื่นหูแต่ก็แฝงไปด้วยความห่วงใยจริงอย่างปากว่า เมริสาทิ้งตัวลงนั่งอย่างไม่อิดออดแต่อย่าคิดว่าที่หญิงสาวยอมทำตามอย่างว่าง่ายนั้นจะเป็นเพราะเชื่อฟังคุณหมอสาวที่มีความแสบเล็กๆอยู่ในตัวก้มลงถอดรองเท้าของตัวเองออกแล้วหยิบมันขึ้นมาวางไว้บนที่ว่างข้างตัวหน้าตาเฉยเป็นการประกาศให้รู้ว่าที่ตรงนี้ใครก็ห้ามนั่ง อมรินทร์มองคนที่กำลังก่อสงครามประสาทแบบเงียบๆแล้วระบายลมหายใจพรืด ยืนคุยก็ได้วะ เอาละเข้าเรื่องเลยแล้วกันเดี๋ยวเมื่อยเอ้ยเดี๋ยวเสียเวลาตกลงคุณมาเข้าใกล้เฮียน้ำทำไมมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ก็เห็นอยู่ว่าฉันแวะมากินข้าวกินกาแฟ เมริสาตอบพร้อมกับยักไหล่เหมือนเรื่องที่เขาถามนั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่าถามบทจะยียวนหญิงสาวก็ทำได้กวนถึงอารมณ์ความโกรธที่ถูกอมรินทร์ต่อว่ายังคงเป็นตะกอนที่ยังไม่หมดเชื้อไปง่ายๆจึงคิดอยากจะเอาคืนบ้างได้นิดได้หน่อยก็ยังดี ตาฉันถามบ้างคุณกับเจ้านายของคุณทำไมถึงต้องแกล้งทำเป็นคู่รักกันต่อหน้าฉันด้วยไม่ทราบ ก็ไม่อยากให้คุณไปอ่อยใส่เฮียไง บ้าเหรอฉันเคยทำแบบนั้นเมื่อไหร่กันเมริสาแวกกลับทันที ไม่รู้แต่เมื่อกี้คุณเพิ่งอ่อยผมลืมไปหรือเปล่า อมรินทร์ลอยหน้าลอยตาตอบเมื่อกี้ฉันตั้งใจจะได้เอาข้อมูลไปบอกให้พี่รินสบายใจก็แค่นั้นแต่สาบานได้เลยว่าไม่เคยคิดอ่อยพี่น้ำเชี่ยวแบบนั้นแน่ พอโดนย้อนกลับไปให้นึกถึงการกระทำของตัวเองเมื่อครู่เมริสาก็หน้าแดงพลางปากแก้ตัวเพราะเขินอาย อาฮะแสดงว่าทั้งหมดเป็นแผนของพี่รินอย่างที่เฮียคิดไว้จริงๆด้วยทีนี้คุณก็สารภาพมาได้แล้วว่าพี่รินกับคุณกำลังทำอะไรกันอยู่ เมริสาที่เป็นฝ่ายพลาดท่าเสียทีกัดปากฉับให้กับความอ่อนด้อยประสบการณ์ของตัวเองที่พลาดพลั้งถูกคนตรงหน้าจับได้แบบจังหนับว่าไงจะพูดหรือไม่พูดหรือต้องให้ผมเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเฮียน้ำก่อนอยากให้สองคนนั้นทะเลาะกันหรือไง อมรินทร์คูซ้ำทับมาอีกทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าต่อให้รมิตาทำมากกว่านี้เฮียของเขาก็คงไม่มีวันที่จะโกรธจนออกยักษ์ออกโขนลุกขึ้นมาสะบั้นหันรักทิ้งแน่เขารู้แต่แน่นอนเมริสาไม่รู้หญิงสาวแววตาสลดลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วไม่นานหลังจากนั้นความจริงทั้งหมดก็ถูกถ่ายทอดออกจากปากของคุณหมอสาวเล่าสู่ให้อมรินทร์ฟังอมรินทร์หัวเราะจนตัวงอเมื่อได้รู้ถึงความคิดแปลกๆของรมิตา โอ้ยพี่รินนะพี่รินคิดไปได้ยังไงว่าเฮียเป็นเกย์เสียแรงโตมากับเฮียแท้ๆแค่นี้ยังดูไม่ออกอีกว่าที่เฮียไม่ยอมมีใครเป็นเพราะหลงรักตัวเองจนหัวปักหัวปำ หมายความว่าพี่น้ำเชี่ยวก็แอบชอบพี่รินอยู่เหมือนกันใช่ไหม เมริสาถามด้วยประกายตาที่เต็มไปด้วยความหวังอมรินทร์ที่ยังหัวเราะไม่หยุดพยักหน้างึกงึกคุณหมอสาวคว้าสมุดออกมาจากกระเป๋าแล้วเริ่มต้นจรดปลายปากกาขีดเขียนลงไปทันทีเธอขีดค่าแผนผังความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงทารากับอมรินทร์ไว้ออกความกระจ่างไปอีกหนึ่งข้อส่วนข้อที่เหลือหญิงสาววงกลมไปที่เส้นความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงพฤกไว้กับรามิตาแล้วมือบางก็ได้แต่จรดปลายปากกาค้างอยู่อย่างนั้น เมื่อคิดได้ว่าตนไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชายที่ชื่อพฤกเลยโอ้โห ทำงานมีแบบมีแผนดีนะเนี่ย เสียงทุ้มที่ดังอยู่เหนือศีรษะทำให้เมริสาเงยหน้าขึ้นมองแล้วก็ได้เห็นอมรินทร์ชะโงกหน้าเข้ามาแอบอ่านบันทึกของเธออยู่จริงสิอมรินทร์รู้จักทั้งคู่นี่นา แล้วความคิดนั้นก็ทำให้คุณหมอสาวส่งยิ้มไปให้กับคนที่เพิ่งตั้งตัวเป็นอริกันไปเมื่อครู่มือบางรีบคว้ารองเท้าของตัวเองออกจากเก้าอี้แล้วหันกลับไปส่งยิ้มให้ชายหนุ่มอย่างเป็นมิตรนี่ฉันว่าเราสองคนมาร่วมมือกันเถอะนายเองก็อยากให้เฮียน้ำของนายสมหวังไม่ใช่หรอ ส่วนเธอก็จะได้ปิดเคสนี้แบบ happy ending ไม่เสียประวัติการรักษาถึงแม้จะรู้แล้วว่าทาราไม่ได้สับสนทางเพศก็เถอะแต่อาการไม่รู้ใจตัวเองของรมิตาก็แอบทำให้เธอเป็นกังวลถือเป็นอีกหนึ่งเคสที่เธอไม่อาจนิ่งดูดายได้ว่าไงเป็นมิตรย่อมดีกว่าเป็นศัตรูกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอนะร่วมมือกันคุณหมอสาวพูดพร้อมกับยื่นมือไปให้คนตรงหน้าอมรินทร์รีตามองอย่างไม่ไว้ใจแต่แล้วก็ส่งยิ้มให้มือหนายื่นมาหามือบางที่ยื่นรออยู่ตรงหน้าแต่แทนที่ชายหนุ่มจะกระชับมือที่ยื่นรออยู่นั้นกลับปัดมันออกเสียงดังเพี้ย ไม่จับเดี๋ยวหาว่าแต๊ะอั๋งแต่โอเคตกลงว่าผมยอมร่วมมือด้วย อมรินทร์พูดพร้อมกับยักคิ้วแผลบให้เมริสาได้แต่แอบคิดอยู่ในใจ คิดถูกหรือคิดผิดกันหนอเรา